ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับ VIVO Y19s ครับเขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง vivo นะครับในครั้งนี้มีโอกาสได้เครื่องมาก็อยากจะนำเข้ามาลองเล่นเกมลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire Max ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับแน่นอนครับผมตัวตั้งค่ากราฟิกเนี่ยผมก็จะ บังคับปรับสุดแบบทุกอย่างแบบนี้เลยนะครับทุกคนตัวชิปของเขานะก็จะเป็นตัว Unisoc T612 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเล่นได้ดีแค่ไหนนะครับ โอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับ เจ้า vivo Y19s นะครับเป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาไม่ถึง 5,000 บาทเนาะก็จะมีตัว RAM 4 ROM 128 ขายอยู่ที่ 4,399 บาท แล้วก็ตัว RAM 6 ROM 128 ขายอยู่ที่ 4,999 บาทนะครับตัวที่เราได้มาทดสอบกันในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว RAM 4 ROM 128 นะครับทุกคนก็เป็นตัวเริ่มต้นของเขาสเปคการใช้งานเป็นยังไงบ้าง ได้หน้าจอ 6.68 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น HD+ แล้วก็ตัว refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 90 Hz ชิปก็เป็นตัว Unisoc T612 ครับ แรมก็จะมี 2 ขนาดให้เลือกนะครับ แรม 4 กับแรม 6 กล้องหน้าเป็นกล้องหน้าเจาะรูครับ ความละเอียดอยู่ที่ 5 เมกะพิกเซล กล้องหลังคู่ มีความละเอียดอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ของเขาก็ 5,500 มิลลิแอมป์ครับ ก็จะได้เยอะกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับ ก็แน่นอนเป็นกล่องแบนแบบนี้ไม่มีหัวชาร์จแถมมาให้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 15 วัตต์นะครับทุกคน แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ดีมากๆเลยก็คือได้ลำโพงคู่เร่งเสียงได้ 300% แบบนี้ครับ
Got a gun. Stay alert.
เสียงคือแบบโอ้โหดังมากบอกเลยทุกคนเสียงคือดังมาก ใครที่อยากได้มือถือเสียงดังๆลำโพงกระหึ่มกระหึ่มมาไว้ใช้งาน ไม่ควรพลาดครับ โอเคมา ทบทวนสเปคคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่อยากจะดูแบบละเอียดผมก็ทิ้งไว้ใต้คลิปให้แล้วนะครับก็เปิดดูได้เลย โอ้ลั่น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 อะไรครับเนี่ย เป็นยังไงบ้างตัว Free Fire Max ปรับสุดนะครับก็ ส่วนตัวมองว่าตัวภาพตัวกราฟิกเนี่ยก็สวยในระดับหนึ่งครับแต่อาจไม่ได้ สุดจ๋าเหมือนจอที่เขาความละเอียดสูงๆกว่านี้เนาะแต่โดยรวมแล้วส่วนตัวแล้วก็มองว่า พอดูได้พอใช้ได้ครับทุกคน นะครับในเรื่องการทัชก็ ติดมือดีในระดับหนึ่งเลย ถือว่าใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้ เป็นมือถือจากทาง vivo เนาะรุ่นนี้เนี่ยก็มาแทนตัว vivo Y18 นะครับ ตัวนั้นก็ขายแล้วก็วางจำหน่ายมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีแล้วก็คนให้ความสนใจเยอะครับ พอมาเป็นตัว ไอ้ vivo Y19s เนี่ยผมว่าน่าจะขายดีนะเพราะว่าเขาอัปเกรดอะไรขึ้นมาเยอะเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวลำโพงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัว หน้าจออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ในเรทราคานี้ครับผมเผื่อคนที่กำลังหาอยู่ เผื่อแบบมือถือเครื่องเก่าพังอยู่นะครับเป็นแบรนด์ vivo อะไรเงี้ยอยากได้แบรนด์ vivo เหมือนเดิมราคาไม่ถึง 5,000 บาทครับเน้นใช้งานแบบโซเชียลมีเดียเล่นเกมบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าใครที่แบบ จะคาดหวังว่าเฮ้ยการเล่นเกมมันต้องดีจัดจ้านจ๋าเลยเงี้ยผมก็แนะนำว่า ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าชิปของเขาก็ถามว่ามันใช้งานได้ดีไหมมันก็ใช้งานได้ดีแหละตัวชิปของเขาแต่ว่ามันไม่ได้แบบ จัดจ้านอะไรขนาดนั้นเนี่ย โหเพื่อนเราเก่งมากเลยนะครับมารอบนี้เพื่อนมีแต่คนเก่งๆผมขอวิ่งแบบ เทสเอาชีวิตรอดอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะถ้าเรา ไปร่วมวงกับเพื่อนเนี่ยน่าจะไปเป็นแบบ ตัวถ่วงของเพื่อนนะครับ น่าจะไป ช่วยอะไรเขาไม่ได้
Money for items.
โอ้เพื่อนเราเก่งมากเลย อย่างโหดมีแต่คนโหดๆ
Go for the arsenal.
นี่ครับตัวภาพ สวยครับ กราฟิกก็สวยใช้ได้ feeling ในการ touch ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งครับในระดับหนึ่ง ตอนนี้ผมก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ โดยรวมสำหรับการเล่นตัวเกม Free Fire Max เนี่ยถือว่าประทับใจนะครับถึงแม้ว่าตัวภาพตัวกราฟิกอาจจะไม่ได้คมจ๋าเหมือนที่เราคาดหวังไว้แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับแล้วก็ในเรื่องการทัชการสัมผัสก็คือดีมาก ลำโพงแน่นอนครับไม่ต้องพูดถึงเลยเร่ง 300% เสียงดังกระหึ่มมากใครที่ชอบเสียงดังๆน่าจะถูกใจนะครับ สำหรับการเล่นเกม Free Fire Max แบบปรับสุดทุกอย่าง ส่วนตัวมองว่าเล่นได้โอเคเลย เล่นได้โอเคเลยนะครับ ความร้อนมีอุ่นๆมือตามขอบนะครับ อาจจะไม่ได้แบบ คุมได้แบบเย็นเจี๊ยบอะไรขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าชิปเขามันเป็นตัวใหญ่มันก็เป็นตัวที่สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีครับ มีความร้อนมี อันนี้ยอมรับตามตรงเลย ในเรื่องตัวจอถึงแม้ว่าเราจะปรับกราฟิกแบบสุดทุกอย่างนะครับ แต่ด้วยจอของเขาเป็นจอ HD เนาะ ราคานี้ก็โอเคครับ พอรับได้ อาจจะไม่ได้สุดจ๋า นี่กระโดดเป็นกบเลยเรา ไปหาเพื่อนดีกว่า
Hitless mission accepted.
โอ้โห ของเพียบ <laughs> ดีใจเจอของ <laughs> เจอศพแล้วของเพียบเลย ตรงนี้มีศพอีก โอ้โห เพียบเลย เอาละ เอาละ พอแล้ว พอแล้ว อย่าเก็บเยอะ เดี๋ยวหนัก เก็บไปให้คนอื่นเขา หุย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  อย่างน้อยก็ได้สักคิวหนึ่งก็ยังดีวะ เพื่อนจะได้ไม่ด่า แฮ่ หุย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 มีตัว มีตัว มีตัว โหบอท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  โอ้โห นี่ผมว่าชอบปืนแบบนี้ คือมันยิงได้แบบออโต้ได้รัวดีเนาะ เรียบร้อย ตายไปซะ ก็โอเคครับผม น่าจะพอรู้เรื่องรู้อาการเนาะ เพราะว่าเราก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเวลาในคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับทุกคน
Defense airdrop.
ก็คลิปนี้ผมก็มาลองเล่นลอง test ให้ทุกคนดูประมาณนี้แล้วกัน โดยรวมแล้วภาพรวมแล้วก็ถือว่าในเรื่องการเล่นเกม Free Fire Max ทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งครับ ภาพสวยในระดับหนึ่งก็ถือว่า ส่วนตัวแล้วมองว่ามือถือที่ขายในเรทราคานี้เล่นออกมาได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้งานได้ในระดับหนึ่งครับผม
Hitless mission accepted.
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ